ดังนั้นเนี่ยนะครับ ระยะเวลา นะครับหลังจากนี้ไป ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามเช่นเดียวกันว่า นะครับห่วงเวลา นะครับของคดีนี้ นะครับจะเริ่มต้นณเวลาใดเช่นเดียวกับคดีของอดีตนายกสมชายนายกพลเอกชวลิตยงใจยุทธที่คดีเริ่มต้นในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม ถ้าเปรียบเทียบเนี่ยนะครับห่วงระยะเวลาก็คาดการณ์เนี่ยนะครับเป็นการคาดการณ์โดยการเทียบบัญญัติระยางง่ายๆ คดีของอดีตนายกยิ่งลักษณ์ก็น่าจะเริ่มต้นประมาณเดือนมิถุนายน นะครับดังนั้นก็ คงจะได้เห็นความชัดเจนกัน นะครับและก็การต่อสู้ก็ใช้สิทธิ์ตามกระบวนการยุติธรรมปกติแล้วครับ คือถ้าเรามั่นใจว่า เจตนาที่กระทำ และก็เป็นการกระทำที่สุจริต เพราะการตั้งข้อกล่าวหานั้น เป็นการตั้งข้อกล่าวหาเรื่องการปล่อยปละละเลย ที่ไม่ใช่เรื่องการทุจริต นะครับส่วนเรื่องการฟ้องแพ่ง นะครับขณะนี้ก็ยังไม่ได้มีการฟ้องฮะ คือตอนนี้นะครับดำเนินคดีตั้งต้นเนี่ยนะครับ ก็เอาเฉพาะคดีปล่อยปละละเลย แต่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็มีการให้ข่าวว่าจะฟ้องเรียกค่าเสียหายหกแสนล้าน นั่นเนี่ยนะครับเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการแถมให้มาทีหลัง นะครับเช่นเดียวกับคดีบางคดีที่เป็นข่าวอยู่ในเวลาเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การฟ้องหกแสนล้านคิดอย่างอื่นไม่ได้นอกจากคิดว่าบีบให้หนี เพราะว่ามนุษย์เราเกิดมาเนี่ยนะครับอาจจะตายเป็นร้อยชาติยังไม่รู้จะหาตังหกแสนล้านได้ที่ไหน และข้อเท็จจริงนั้นเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ได้ปรากฏว่าเงินหกแสนล้านนั้น ได้มีการทุจริต เพราะว่าถ้ามีใครสามารถทุจริตได้หกแสนล้านเนี่ยนะครับ ผมว่านี่นะครับประเทศนี้เนี่ยควรจะพังไปนานแล้ว แต่ข้อเท็จจริงก็คือเงินจำนวนดังกล่าว นะครับก็คือเงินที่จ่ายไปยังพี่น้องประชาชนชาวนา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การฟ้องอดีตนายกยิ่งลักษณ์จึงไม่มีเรื่องการทุจริตกันมาตั้งแต่ต้น แต่ก็ปรากฏว่า เมื่อนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับยังไม่ได้แสดงอาการว่าจะต้องหนีตามความนี้นะครับที่แต่ละฝ่ายมีความต้องการนั้น คดีแพ่งก็เป็นของแถมเนี่ยนะครับ เป็นการฟ้องเรียกค่าเสียหายเพื่อแม่มีการชดใช้ คือถ้าฟ้องเนี่ยนะครับเรียกค่าเสียหายห้าล้านสิบล้านเนี่ยนะครับ ก็พอจะคิดเรื่องการชดใช้ แต่ฟ้องเรียกค่าเสียหายหกแสนล้าน เป็นการฟ้องเพื่อไม่ต้องการค่าเสียหาย แต่เป็นการฟ้องเนี่ยนะครับเพื่อนะครับมีผลต่อมาคือการล้มละลาย ดังนั้นเนี่ยนะครับ เหตุการณ์เนี่ยนะครับที่กำลังจะเดินไปเนี่ย ซึ่งในส่วนของคดีแพ่งเนี่ยนะครับยังไม่มีการฟ้องกันทีแต่มีการพยายามกัน และเนี่ยนะครับที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ ฝ่ายที่ดำเนินการนั้นก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันว่า อะไรที่ไม่เป็นความจริงก็จะต้องถูกดำเนินการฟ้องกลับได้ด้วยเช่นเดียวกัน กระบวนการยุติธรรมก็แบบนี้ครับ ถ้าฟ้องเท็จก็ก็มีการฟ้องกลับ นะครับยืนหยัดต่อสู้เนี่ยนะครับคดีความเนี่ย ถ้ามั่นใจ นะครับว่าสิ่งที่ทำมาเนี่ยนะครับเป็นความสุจริต และคดีที่ฟ้องเนี่ยนะครับในคดีอาญา ไม่มีเรื่องการทุจริตเป็นเรื่องการปล่อยปละละเลย ก็พิสูจน์กับศาลเนี่ยนะครับว่าไม่ได้ปล่อยปละละเลย ผมก็เชื่อว่า ถ้าพิสูจน์ได้ นะครับซึ่งผมก็ฟังคำชี้แจงนี่นะครับ นะครับในเวทีสนช ในถ้อยแถลงนั้น พอที่จะเข้าใจถึงการไม่ปล่อยปละละเลย และการชี้ให้เห็นถึงเจตนาของปปชว่าโครงการเริ่มต้นได้เพียงแค่สองวัน ก็ได้มีการทักท้วง นะครับมีการตั้งข้อกล่าวหาเริ่มต้นกันเอาไว้แล้ว และนำมาใช้ในเวลาต่อมา ส่วนคดีแพ่งนั้น ผมก็ยังเชื่อว่าการฟ้องหกแสนล้าน นะครับใครคิดจะไปฟ้องเนี่ยนะครับต้องคิดให้มาก เพราะว่า ถ้ามีการฟ้องกลับกันในเรื่องนี้นะครับก็จะกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะทฤษฎีการฟ้องหกแสนล้านเนี่ยไม่ต้องการค่าชดใช้ แต่ต้องการให้หนีนะครับรวมกระทั่งให้เกิดการล้มละลาย นะครับที่ไม่สามารถจะเข้ามาในแวดวงทางการเมืองได้อีกไปตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นเป้าประสงค์ก็พอจะคิดการกันได้อยู่ แต่ผมเองก็เห็นว่านายกยิ่งลักษณ์เองนั้น ก็มีสมาธิ นะครับยังใช้ชีวิตตามปกติ นะครับเพราะว่าคนที่เจอเรื่องราวหนักๆกันมาเนี่ยนะครับ ก็พอที่จะเข้าใจกันได้ว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการทำจิตใจ ให้นิ่ง นะครับซึ่งเห็นได้ชัดว่านายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับ ก็สามารถทำจิตใจในเรื่องนี้ได้ นะครับและก็อดทน ในการที่จะ ต่อสู้คดีความ และก็นะครับนำข้อเท็จจริงไปพิสูจน์ให้ได้ ปลายทางนั้นเป็นเรื่องของโชคชะตา นะครับทั้งหมดนั้น ถ้ามั่นใจกันว่า สิ่งที่ทำทั้งหมดนั้น เป็นการกระทำเพื่อชาวนา ไม่ว่านะครับผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรในวันข้างหน้า ทำจิตให้เป็นความสุข เรื่องนี้จะเป็นกุศล นะครับ ที่ยิ่งใหญ่และผมก็เชื่อว่านะครับนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับ จะสามารถฝ่าฟันนะครับปัญหาอุปสรรคต่างๆกันไปได้ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เชื่อว่า นะครับก็พอที่จะเข้าใจจุดเริ่มต้นกันได้ ก็ให้มองไปที่จุดนัดหมายนะครับในครั้งต่อไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการปูพื้น นะครับของสำนักข่าวหลายสำนักก่อนหน้านี้ ว่าจะต้องไป นะครับจะหลบหนีหรือไม่ ที่จะมาศาลฎีกาวันนี้ไม่มีใครไป ไม่ว่าจะเป็นคดีไหนนะครับโดยส่วนใหญ่นั้นเขาจะไปนะครับในวันที่ศาลประทับแล้วและก็มีการนัดหมาย นั่นก็จะเป็นวันนะครับที่แท้จริงที่จะต้องมีการไป ซึ่งคาดการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ไม่ทราบนะครับในทางปฏิบัติ นะครับว่าประเมินว่าน่าจะอยู่ ในห้วงประมาณเดือนมิถุนายนถ้าเทียบกรณีอดีตสองนายกก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับพักกันสักครู่เดียวครับเดี๋ยวพบกันต่อช่วงสุดท้าย มีข่าวเนี่ยนะครับ เรื่องกรณีที่จะขึ้นภาษีโรงเรียนกวดวิชาเนี่ยนะครับ ก็มีการให้ข้อมูลเนี่ยนะครับโดยในซีกของ รองโฆษกรัฐบาลเนี่ยนะครับพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิด เผยว่าโรงเรียนกวดวิชากำไรสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปปช.หนุนเก็บภาษีอ้างหากำไรมากกว่าการพัฒนาสังคม การขึ้นภาษีเนี่ยนะครับโรงเรียนกวดวิชาเนี่ย ก็เป็นเรื่องนี้นะครับที่รัฐบาลได้ตัดสินใจ แต่ว่าถ้าการขึ้นภาษีเนี่ยนะครับที่รู้ว่าโรงเรียนกวดวิชาได้กำไรสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่น สิ่งที่รัฐบาลจะต้องคิดต่อไปจากนี้ นั่นก็คือว่าจะทำอย่างไรว่าเมื่อ นะครับประกาศขึ้นภาษีโรงเรียนกวดวิชาแล้ว โรงเรียนกวดวิชาไม่ไปขึ้นค่ากวดวิชากับนักเรียน ตรงนั้นต่างหากที่เป็นปัญหาครับ เพราะว่าถ้าทางรัฐต้องการเอาภาษีจากโรงเรียนกวดวิชาโดยฐานข้อมูล สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปปช.ก็หนุน อ้างว่านะครับมีกำไรมากกว่าการพัฒนาสังคม ก็เป็นเหตุผลที่น่ารับฟัง แต่ว่าปัญหาที่ทุกคนออกมาทักท้วงกันนั้น เนื่องจากว่า โรงเรียนวิชาเนี่ยกวดวิชาเนี่ยครับเขาจะไปเพิ่มภาระให้กับผู้ปกครอง ของเด็กนักเรียนที่ไปกวดวิชา แต่ถ้ารัฐการันตีเนี่ยนะครับออกคำสั่ง ว่าห้ามไปเพิ่ม นะครับ ค่ากวดวิชา ค่าติว หลังจากที่รัฐประกาศเพิ่มภาษีแล้ว อันนี้ได้ครับ แต่ว่าถ้ารัฐได้ตังค์เพิ่มเนี่ยมันไม่ใช่ได้ตังค์เพิ่มจากเรียนกวดวิชา แต่ได้ตังค์เพิ่มจากผู้ปกครองซึ่งกำลังจะตายอยู่แล้ว ถ้าไม่มีกติกาบังคับข้อนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าโรงเรียนกวดวิชาเขายังยืนกำไรที่เดิม รายจ่ายที่เพิ่มเข้ามานั้น กลายมาเป็นผลักภาระให้พ่อแม่ของเด็ก ผมว่าอันนี้แหละครับ ที่รัฐจะต้องคิดเผื่อไป แต่ถ้าคิดตอนเดียวว่า ตรวจสภาพว่ากำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยนะครับต้องเก็บภาษีเพิ่ม แต่ไม่ได้ออกมาตรการป้องกัน นะครับไม่ให้เป็นการผลักภาระ ไปให้ผู้ปกครองพ่อแม่ของเด็ก นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ คิดทีเดียวครับ ถ้าคิดจะทำเรื่องนี้ อย่างที่ผมบอกเมื่อวานว่าภาษีที่ดินภาษีบ้านเนี่ย เรื่องที่ไม่ได้เป็นเรื่องรีบร้อนอะไรเลยเพราะว่าเจตนาต้องการเก็บปีหกสิบ แต่ก็เอาเรื่องมานำเสนอเนี่ยนะครับในเวลาที่ประชาชนมีความยากลำบาก ดังนั้นผมจึงเรียนกับท่านทั้งหลายนะครับว่า อะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ที่เขาเรียกว่าการเลือกห้วงระยะเวลาเนี่ยนะครับ ถ้าบรรยากาศบ้านเมืองปกติการนำเสนอเนี่ยนะครับเรื่องภาษีที่ดินภาษีบ้าน ประชาชนอาจจะมีความรู้สึกที่ไม่มาก แต่ในยามที่แร้นแค้นนั้นเนี่ยนะครับเวลาที่หิวนั้นโอ้โหมีความรู้สึกทันที ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็จับความรู้สึกอันนี้ได้จึงสั่งชะลอ แต่สมหมายภาษีนี่นะครับชะลอในขั้นตอนในการปฏิบัติแต่ว่า ในการเตรียมการความพร้อมก็ยังเดินหน้าต่อไปทั้งที่เรื่องนี้นะครับจะใช้ปีหกสิบ ก็ในวันเวลาที่นะครับที่เกินรถแมพของตัวเองไปแล้ว ต่อมาคือโรงเรียนกวดวิชาเนี่ยนะครับที่ผมเองก็ห่วงว่า ถ้ามาตรการออกมาเนี่ยนะครับไม่ครอบคลุมเนี่ยนะครับ ไปถึงเนี่ยห้ามมิให้ มีการเนี่ยขึ้นราคาค่าติวค่ากวดวิชานั้น ถ้าไม่มีมาตรการนี้นะครับ โรงเรียนกวดวิชาก็ได้กำไรสูงสุดเท่าเดิม พ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กก็จ่ายเงินมากขึ้นกว่าเดิม นะครับมันไม่ใช่ไปเก็บโรงเรียนกวดวิชาแต่เป็นการเก็บพ่อแม่ของเด็กผ่านโรงเรียนกวดวิชาเท่านั้นเอง ประเด็นต่อมาครับ เรื่องการ ร่างรัฐธรรมนูญก็ไปหน้าเรื่อยๆครับ ก็ในซีกของรัฐบาลก็ได้ตั้งนายวิษณุเครืองามเป็นหัวหน้าทีมศึกษาร่างรัฐธรรมนูญ ก็ตั้งถูกคนนะครับ เพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยนะครับผมว่ามีเรื่องจำนวนมาก ที่มันสวนต่อความรู้สึกของประชาชน และเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า ตลอดระยะเวลาเนี่ยนะครับ ของการเขียนรัฐธรรมนูญในประเทศไทยนั้น มีหลากหลายเรื่องราว นะครับที่มีผู้มีอำนาจในขณะนั้นๆพยายามที่จะกระทำการ แต่พอถึงขั้นตอนนั้นเนี่ยนะครับ ซึ่งจะเห็นได้อย่างชัดเจนโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงปลายๆนะครับของคณะยึดอำนาจ ที่จะทำรัฐธรรมนูญอดีตลองไปศึกษากันดูครับ บรรยากาศเนี่ยนะครับก็จะแตกต่างไปจากตอนแรก ของการเข้ามามีอำนาจ ดังนั้นแนวความคิดเนี่ยนะครับ เรื่องการดำรงไว้ซึ่งรัฐาธิปัตย์ หลังเนี่ยนะครับ หลังจากมีการเนี่ยนะครับใช้รัฐธรรมนูญและเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ ไว้รัฐาธิปัตย์อยู่ห้าปี สภาขับเคลื่อน คณะต่างๆองคาพยพนั้น อยู่ต่ออีกห้าปีนี่ไม่นับองค์กรอิสระเนี่ยนะครับเก้าปี อะไรตามสภาพที่ว่ากันนั้น ทำให้เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า บ้านเมืองนั้นก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง การปกครองนำไปสู่ประชาธิปไตย เพราะว่าการดำรงตนของรัฐาธิปัตย์นี่นะครับหลังจาก นะครับมีรัฐธรรมนูญไปแล้วนะครับปัจจุบันนี้ก็ว่ากันไปเถอะครับมาตรา สี่สิบสี่ ก็มีเนี่ยนะครับ แต่ทุกคนก็แลเห็นกันอยู่แล้ว แต่ว่าไอ้ที่เขียนไปใหม่นั้น นะครับไปพ่วงต่อยาวอีกห้าปี นั่นหมายความว่า หัวหน้าคอสอชนั้นยังดำรงสถานะ ต่อไปอีกห้าปีในฐานะเนี่ยนะครับสามารถสั่งการ โดยเนี่ยนะครับมีอำนาจ ตามนิติบัญญัติบริหารตุลาการ โดยบุคคลเพียงคนเดียวนั้น ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับมีความพยายามตอนการเขียนรัฐธรรมนูญปีสามสี่ ผมว่าคณะกรรมาธิการยกร่าง ควรจะเชิญนายมีชัยฤชุพันธ์ ผมเองเนี่ยนะครับมีโอกาสได้เจอคุณมีชัยในปีสามสี่ แล้วก็แสดงเนี่ยนะครับเจตนาว่า ไม่เห็นด้วย กับการเนี่ยนะครับ เขียนมาตราให้อำนาจความเป็นรัฐาธิปัตย์ หรือให้อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดกับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ใช้อำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการนะครับอยู่ในรัฐธรรมนูญที่เขียน เพื่อคืนอำนาจให้กับประชาชน ท้ายที่สุดคุณมีชัยก็รับฟัง ผมไปพบกันถึงทำเนียบรัฐบาล นะครับมีอาจารย์ธรรมศาสตร์คนหนึ่งเนี่ยนะครับนั่งเป็นพยานอยู่ด้วย เราก็บอกว่าเราเนี่ยนะครับ ขณะนั้นก็เรียนหนังสืออยู่ และเห็นว่าบ้านเมืองเนี่ยนะครับ เมื่อมันมีกระบวนการเนี่ยนะ ที่ถูกต้องอยู่แล้วนิติบัญญัติบริหารตุลาการ ทำไมจะต้องเนี่ยนะครับมีบุคคลเนี่ยนะครับ ไปสามารถใช้อำนาจทั้งสาม โดยไม่ผวนไม่ผ่านกระบวนการ เพราะฝ่ายนิติบัญญัติ นะครับก็มีกระบวนการในการตรากฎหมาย ฝ่ายบริหารเนี่ยครับก็มีกระบวนการ ฝ่ายตุลาการ ก็มีกระบวนการ แต่ว่าหนึ่งคนเนี่ยนะครับไม่ต้องมีกระบวนการเลยเบ็ดเสร็จ three in one อยู่ในตัวเองเลย แล้วต่อกันไปอีกห้าปี นับตั้งแต่วันประกาศใช้รัฐธรรมนูญ เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ครับ และเนี่ยนะครับมีการพยายามโดยคณะรสชมาแล้วแต่กระทำการไม่สำเร็จ ประเด็นเรื่องนายกเนี่ยนะครับ เอาคนนอกเข้ามาและโดยการสร้างสภาภาวะแวดล้อม องค์กรต่างๆที่เกิดขึ้นมานั้นเนี่ยนะครับ ที่มีการอธิบายว่า ไว้เปิดช่องสำหรับวิกฤตนั้น อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับมันวิกฤตตั้งแต่ ตั้งแต่การเริ่มต้นการใช้รัฐธรรมนูญแล้ว มันปิดประตูตายสำหรับคนที่มาจากการเลือกตั้ง